การสอบวัดความรู้นานาชาติหรือพิซซ่าเป็นการวัดระดับความรู้ของนักเรียนอายุ สิบห้า ปีทั่วโลก จัดสอบขึ้นทุก สาม ปี โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นปีที่มีการจัดสอบล่าสุด มีผู้เข้าสอบจาก เจ็ดสิบสอง ประเทศ จำนวนกว่า ห้าแสนสี่หมื่น คน ปรากฏว่าผลสอบของนักเรียนไทยไม่ได้มีการพัฒนาขึ้นจากปีก่อนๆ โดยในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่าน อยู่อันดับที่ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบเจ็ด ตามลำดับขณะที่นักเรียนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม สอบได้อันดับที่ แปด ยี่สิบสอง และ สามสิบสอง ตามลำดับ แม้จะมีภูมิศาสตร์วัฒนธรรมและระบบการศึกษาใกล้เคียงกัน แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเด็กไทยมีทักษะด้านการคิดวิเคราะห์อยู่ในระดับต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศในภูมิภาคเดียวกัน ทั้งที่ผ่านมาประเทศไทยมีความพยายามพัฒนาการศึกษาเป็นเวลาหลายสิบปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงจัดทำนวัตกรรม KKU Smart Learning โดยดำเนินการพัฒนารูปแบบและวิธีการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับลักษณะการเรียนรู้ของผู้เรียนในปัจจุบัน ภายใต้บริบทของนักเรียนและโรงเรียนที่แตกต่างกัน รวมทั้งอบรมพัฒนาศักยภาพครูให้สามารถออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ โดยผสมผสานระหว่างแนวคิด KKU Smart Learning กับความรู้และประสบการณ์เดิม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ตลอดชีวิตให้แก่เด็กไทย
คืออย่างนี้พอทันทีที่เราประกาศไปเนี่ยแล้วก็มันเป็นข่าวเนี่ยผมว่าหน่วยภูมิภาคภาคอื่นก็คงอยาก นะผมก็เสนอว่าภาคอื่นที่สนใจมหาลัยใหญ่ๆในภาคอื่นเนี่ยกรุณามาดูงานที่โครงการนี้ด้วยคือไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆแต่ว่าหลักเนี่ยมันควรจะเหมือนกันหนึ่งคือเป็นรูปธรรมนะใช้เทคโนโลยี ช่วยกันปรับปรุงคุณภาพการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันนี่เขาใช้ แปดเก้า คณะทำนะครับ อย่าไปคิดว่าปฏิรูปการศึกษาอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์นี่เขา แปดเก้า เมื่อกี้เห็นไหมวิศวะคอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์ นะใครต่อใครมาช่วยกันคณะมนุษยศาสตร์ก็ช่วยได้ Khon Kaen เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างของการปฏิรูปการศึกษาเลยในทุกระดับที่ครบวงจร เพราะมีศักยภาพครบทุกอย่าง แล้วมีตัวอย่างแล้วไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำไม่ใช่ในฝัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย แล้วท่านผู้ว่าก็ดูแลเรื่องการศึกษาดีแล้วก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นของสาธารณสุขของพม.อะไรต่อมีอะไร นะครับ
นวัตกรรม KKU Smart Learning ดำเนินการผ่าน สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ ประกอบด้วยวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน มีครูเป็นเพียงผู้แนะนำและสังเกตการณ์ในชั้นเรียน ระยะเริ่มแรก มีเป้าหมายการดำเนินงานเป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งใน สี่สิบห้า โรงเรียน ครอบคลุมจังหวัด Khon Kaen ร้อยเอ็ด มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ มีครูเข้าร่วมโครงการ สองร้อยเจ็ดสิบ คน และนักเรียนจำนวน หกพัน คน
แต่ก่อนเราจะคิดแค่ว่าเขาเอาเล่นเกมใช่ไหมโทรศัพท์ แต่เขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยโทรศัพท์เนี่ยมันสามารถเอามาเรียนก็ได้นะเออใช้กับคณิตศาสตร์ก็ได้อะเพราะแต่ก่อนเราห้ามเนาะก็คือแต่ก่อนสมการอะไรต่างๆ เราจะให้เขาจำเลยอ่านู่ไอ้หนูวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะบอกวิธีการใช้ไปก่อน แต่แต่แต่ของ KKU เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมกิจกรรมขั้นนำใช่ไหมมีตารางแล้วก็ผมก็จะให้เขาสังเกตเหมือนเหมือนการเรียนวิทยาศาสตร์เลยครับ ให้สังเกตว่า pattern ของตัวเลขเนี่ยมันมายังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาก็จะเขียนเขียนไปบทบาทของผมก็คือ ผมก็แค่แนะนำ ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้จัดหรือว่าตัดสินอะไรทั้งสิ้น ดูใหม่สิลูกถ้าใครผิดก็บอกว่าใช่ไหมลองเช็คสิในกลุ่มของตัวเองนะครับตัวนี้เขาสามารถสร้างองค์ความรู้จนไปถึงสามารถเขียนแบบรูปความสัมพันธ์ได้ ซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เด่นๆเลยนะครับแต่ส่วนที่เหลือก็ก็พอเห็นเพื่อนเริ่มได้มันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนพอเห็นคนนึงเริ่มได้ที่เหลือกระตุ้นกันเพื่อที่จะให้ไปถึงเส้นนะครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายการขยายโครงการครอบคลุม ยี่สิบ จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยหากดำเนินการตามเป้าหมายโครงการ ตลอดระยะเวลา สาม ปี จะมีครูเข้าร่วมโครงการกว่า สี่พันห้าสิบ คน และนักเรียน แปดหมื่นหนึ่งพัน คน ซึ่งมีครูสนใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก
วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็มีรัฐมนตรีมา มีท่านพ่อเมืองผู้ว่ามา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอองานนี้มันยิ่งใหญ่และมันก็มีความสำคัญกับวงการศึกษาค่ะเออที่ผ่านมาคุณครูเราส่วนใหญ่ก็จะสอนตามหนังสือนะคะ แล้วก็โหลดอินเทอร์เน็ตมาบ้าง แต่วิธีตรงนี้เรายังไม่เคยใช้ ก็คิดว่ามันคงจะเร้าความสนใจเด็กได้ เพราะจะมีการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เข้าไปในบทเรียน ซึ่งเป็นยุค ไอ ที ซึ่งเด็กๆเขาให้ความสนใจอยู่แล้ว พี่คิดว่าวิธีนี้ค่ะ การเรียนรู้แบบนี้น่าจะกระตุ้นความสนใจ แล้วก็น่าจะพัฒนาเด็กให้เราสูงๆขึ้นไป ผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นอีกค่ะ
เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จเป็นรูปธรรมร่วมกัน มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงจัดให้มีการลงนามข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ คณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ศึกษานิเทศเขต เก้า ถึง สามสิบสาม รวม สิบห้า เขตพื้นที่ และคณะผู้บริหารผู้อำนวยการโรงเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ โรงเรียนในมหกรรมพัฒนาสมรรถนะนักเรียน หรือ KKU Smart Learning Expo ครั้งที่หนึ่ง เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ให้ครูและนักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้นวัตกรรมการเรียนการสอนรูปแบบใหม่
โดยหากดำเนินการตามเป้าหมายของโครงการตลอดระยะเวลา สาม ปี จะมีครูเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สี่พันห้าสิบ คน และมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น แปดหมื่นหนึ่งพัน คน จากการดำเนินการข้างต้น โดยคณะทำงานโครงการพัฒนาสมรรถนะนักเรียนระดับมัธยมศึกษาด้วยนวัตกรรม KKU Smart Learning มากกว่า ยี่สิบห้า คนจาก แปด คณะวิชาในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้รูปแบบของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน รวมทั้งการอบรมพัฒนาทักษะครู และเปิดโอกาสให้ครูสามารถออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ โดยผสานผ่านแนวคิดของ KKU Smart Learning กับความรู้และประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ของครูแต่ละคน ภายใต้บริบทนักเรียนและโรงเรียนที่แตกต่างกัน
แม้สถานการณ์การคิดวิเคราะห์ของเด็กไทยยังอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ปัจจัยที่ส่งผลต่อทักษะการคิดวิเคราะห์ของเด็กไทยมีหลายประการ โดยเฉพาะประเด็นความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา การดำเนินงาน KKU Smart Learning จึงถือเป็นความหวังหนึ่งที่คาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมในอนาคต ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทางด้านนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน สถาบันการศึกษาในเขตพื้นที่ และที่สำคัญที่สุด คือผู้ใช้นวัตกรรมอย่างครูและนักเรียน การพัฒนาระบบการศึกษาจึงไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หากแต่เป็นหน้าที่ของทุกฝ่าย ทุกคนที่ต้องดำเนินงานไปในทิศทางเดียวกัน